ไปช้า
ตอนนี้ อยู่
นู่นไหนตรงนู่นน่ะร้าน
อะไรนะเขาเรียกอะไร
สิงห์ปาร์ค
สิงห์ปาร์คนะคะนี่ดอกไม้ อันนี้เข้ามาบริเวณสิงห์ปาร์คแล้วค่ะ อันนี้ ภายในเขาเลย กำลังจะไปที่ กินอาหารดอกไม้ทางด้านนี้ดอกไม้เยอะแยะ ไหนไร่ชานั่นเนี่ย
นี่นะ ชาทั้งนั้นเลยเนี่ย
มีดอกไม้แล้วก็มีไร่ชา เดี๋ยวฝั่งนี้ไร่ชาเยอะแยะเลย นี่ไร่ชา ก็เขารายได้จากไร่ชานี่แหละเนาะเยอะเนาะ ไร่ชามีนักท่องเที่ยวมาก็มีรายได้อย่างอื่น อันนี้ หนุนเราจะขึ้นไปตรงนู้นไปกินข้าวกัน ด้านนี้อะไร โอ้ดอกไม้สวยอิงด้านซ้ายมือ
นี่ก็มี ATM ไหมนี่
เดี๋ยวมีเลยกันก็
นี่ นี่โอ้ไปเมื่อบรรยากาศสวยงาม อันนี้ไร่ชานะคะไร่ชา
จุดชมวิวตรงนี้
จุดชมวิวเดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนี้จุดชมวิว ไร่ชาสุดลูกหูลูกตาเลย ฝั่งนี้เป็น สวยงามมีแต่ความสวยงาม
ไปก็ได้ไปขอถ่ายหงส์เนี่ย หงส์แล้วกันนะเดี๋ยวนี้ขาวๆน่ะ
ความสวยงาม หาที่จอดหาที่จอด
<coughs> อ้าวนี่เหรอ
จุดชมวิวไปข้างหน้าก่อนก็ได้ไม่มีค่อยกลับมา
เนี่ยอันนี้
คนก็มาเยอะ
ร้านชา
อันนี้ชาไทยไม่ใช่ นี่ร้านชา เผื่อใครอยากกินชาอันนี้จุดชมวิวเดี๋ยว เรากินดื่มเสร็จแล้วก็จะไปจุดชมวิว หาที่จอดรถ มันแจกได้ไหมอย่างตรงนี้ก็ว่า อันนี้สิงห์ปาร์คนะคะทางเข้า สิงห์ปาร์ค ทางนู้นที่จอดรถ อันนี้กำลังจะเดินเข้าไปถ่ายภาพ เดี๋ยวเขาว่ามาไม่ถึง
หรอโอเคโอเค
สัญลักษณ์ อันนี้ต้นคริสต์มาสเพราะว่าใกล้จะถึงวันคริสต์มาสเนาะ นี่ จุด เขาเรียกอะไรจุด ถ่ายภาพ อันนี้อยู่บริเวณใกล้ๆจุดชมวิว อันนู้นจุดชมวิว คนมาเที่ยวมากมาย เดี๋ยวดูใบชาใกล้ๆหน่อย <laughs> ดูใบชาใกล้ๆอันนี้ใบชา เราเด็ดกินเลยได้ไหม
เขาไม่ต้องเห็นขาเขามา
เอา
ยิ้มหน่อยเด้อ
ถ่ายกันได้ <laughs> จะมีเสียงดนตรีพื้นบ้านบรรเลงอยู่ตรงนี้ อันนี้ใบชาใบชาไอเราก็ไม่เคยเห็นเนาะไม่เคยบ้านเราไม่เคยมีเนาะ อ่ะ นั่งรออยู่นั่นแหละ <laughs> สวยงามค่ะสวยงาม อันนี้ร้านชาไทย อันนี้คือชา สวนชาอันนี้คือร้านชาไทยถ้าอยากดื่ม ก็มาได้สดๆเลย คนไปรออยู่ที่รถแล้ว อันนี้เดี๋ยวสักครู่เราก็จะลงไป เนี่ยถ้าอยากดื่มชาก็มานี่ร้านชาไทยนะคะ แล้วก็เปิด เสียง ซอเสียงซึง นะคะให้เป็นจุดชมวิวได้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นไป ข้างบน สวย ดอกไม้สวย อันนี้จุดชมวิวค่ะ มองไปสวยงามมาก ด้านบนทางเข้ามาก็กว้างใหญ่ ที่มันก็กว้างอยู่แล้วเนาะ อันนี้จุดชมวิว นี่ไร่ชา หนทางมา ที่กว้างมาก ล้อมรอบด้วยภูเขาอยู่หุบเขาจริงๆเลย
ไหนกันดู
วันนี้
มาไหนนั่งก็พ่อไหม
พามาเที่ยวที่สิงห์ปาร์คนะคะ มากับ ครอบครัวค่ะครอบครัว อันนี้ก็ กำลังถ่ายภาพกัน
รูปนะ
<laughs> อันนี้ไร่ชา ไร่ชานะคะไร่ชาโอ้ยสวยงาม
คุณครูสรวีเขากล้องด้วย
เอา
เนี่ยถ้าแดดแสงมันได้มันก็ได้อะกล้อง
ไร่ชา เนี่ยมองสุดลูกหูลูกตาเลยมีดอกไม้ด้วยสลับกับ
ครับไงล่ะ
ใบชา เห็นไหมเขาจัดสวยงามมาก
อันนี้ มีเขาเดินเขาได้ถ่าย
ให้จะถ่าย <laughs> อันนี้ที่กินข้าวพินกินข้าวมากิน
เนี่ยหงอ่ะ ถือกระเป๋าโทรศัพท์ให้ยาย
ไหนหง
อันนี้ก็กล้องคอถ่ายเลยเอาถ่ายนี่ด้วย
อ๋อที่อยู่ไกลๆนะหงมองไม่เห็นหรอก <laughs> เอากระเป๋าแม่ออกมา อันนี้บริเวณทั่วๆไป ดูเอานะคะสวยงาม เดี๋ยวไปด้านนี้ก่อน อันนี้ตุง ขาขึ้นมา เดี๋ยวมีจุดชมวิวจุดด้านนู้นเดี๋ยวไปถ่าย อันนี้เดี๋ยวชมดูด้านนี้ มีรถแบบนี้บริการ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง ก็ไม่ให้เข้าไปในแปลงดอกไม้นี่ อันนี้อีกด้านหนึ่งของภูเขา
ลูกไม้แต่ที่ถ่ายก็สิงก็พอ
อันนี้ ต้นไม้ข้างทาง ชมบรรยากาศข้างทาง ลงมาจาก ที่กินข้าวเนาะ บรรยากาศข้างทางสองฝั่งก็จะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายภาพตรงนั้น ถ้าไม่ได้ถ่ายภาพก็สิงห์นี่ไม่ใช่ สิงห์ไม่ได้มาสิงห์นะนี่ดอกไม้สวย
ผมไม่มีที่จอดรถแห่งเมื่อไหร่น่ะ
หนี
ถ้าไม่มีก็ต้องวนไปจอดข้างนอกนะครับ
อันนี้
เอาก็มาหน่อยสักคำ
แพงนี่
เราจะละ200 กว่า ดีนะไม่ใช่วากิวถ้าวากิวถ้ากูจะหมด2,000มา
กลัวมันก็ได้ก็ร้านอาหารเนี่ยเราคนเขาเยอะนะ
ก็ไม่รู้ด่าหรือว่า
มันจำเป็น
เป็นเองก็เขาทีเดียวเดี๋ยวตรงนี้ก็มี เขาแต่ว่าเขาไปดูแพงมันก็แพง
อันนี้มาถึงตรงนี้แหละที่จอดรถแล้วก็จะไปถ่ายภาพ อันนี้อะไรต้นอะไรนะไม้ต้นซักเนาะ
ว่า ปลาสัก
ป่าสักนะคะ โอ้สารพัดต้นทำไม่เป็น